เออครับ ป้าทุจำเฮ็ดเอาอันนี้ เป๊ะเลยอันนี้ป้าช่องหาก็บ่เห็น
ใช้ชองกันได้น่ะ
นั่นเฮ็ดหยังนั่น บ่เห็นเลยล่ะ เนาะ
ฮัลโหลชุดแล้วบ่
แต่เป็นจังได๋ฉันคือได้ยินว่าบ่เตียงว่ามาบอกข่าวดีฉันบ่รู้ว่าเว้าแซวกันซื่อบ่
โอ้ยเพิ่นมามอบเงินให้
เออเงินหยัง
เงินดอลลาร์
เอาใจช่างว่าแท้
<laughs> ร้อยดอลน้อง
บ่ทุ
หาก็เคยเห็นหาก็เคยได้นะโดย
ผู้ใหญ่ เออผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ ใช้ก่อนนะเบิ่งก่อนนะใช้สัตว์ใบมันเป็นบ่ได้ ป้าพี่น้องเนาะ โถเนาะพากันก่อตอนแดดๆเลยเนาะ
มันมือหัวหน้าพระเจ้า
ป้า โถเอาแบบให้มันแล้วอัน ไปไว้นี่หรือบ่
โอ้ยยันเมียมันคลอดลูกก่อน
โอ้เอาแบบ ให้มันทันนั่นว่าก่อนชาวต้าคลอดลูก
แม่นแม่น
ป้า โถงานนี้เมาเต็มที่พี่น้องเอ้ยเนาะที่บ้านชาวต้าเพิ่น โอ้ย เพิ่นให้ติปอยู่บ่นี่เพิ่นให้ติปอยู่บ่ บ่ให้ครับ โอ้ยเนาะ เอา บ่เวียด นับบ่อยู่ไอ้ช่างเพิ่นมีจักคนนี่
สาม
สามบ่ เพิ่นว่าบ่ได้ติปไปเอาติปมาให้เพิ่นไปเฮา
เอาแบบไหนแบบเป็นเขาหรือเอาแบบเป็นนั่น
เอาแบบอันห้าเอาแบบ150ก็ได้มันจังแฮง
บ่มี150
มีเดียวหยังซั่น
มีแต่เขา
มีแต่เขาบ่
คาราบาว
คาราบาว
เดินได้กาวดอก
เย็นได้เพิ่นกินไว้ดอกเขา
โดยเอาสบายดีก่อนซั่น โดยเอามื้อนี้บ่าวต้าจัดมา โพมหนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอ็มร้อยน่ะน้อยอยู่แต่ว่าโพมหนึง <laughs> แสดงว่ายังบ่ได้จักเอ็มบ่มื้อนี้
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่กินหลายอย่ายันซอก
เป็นมื้อหน้าเป็นหยังซั่น
บ่ซอกบ่เนาะ
ยันซอก
แต่บ่ซอกดอกเพิ่นว่าเมาแดดล่ะ
ตามหัวหน้าไปแล้วจักเอ็มผมเอ็มหนึ่งนี่แหละ
เออ
เอ็ม
เนาะผู้เอ็มผู้ละได้ว่าซั่น
ผมคือปิว โอ้จักบาทช่วยจัดแล้วใช่บ่
เนาะ ผุยน้ำลายพิ้วๆใส่รูปแล้วบ่
หัวหน้าเพิ่นยังมาฝากบ่ได้เอ็มเราได้ยักเสียงตัวนี้
มันนี่นะเนาะติดตั้งแหละนี่ โอ้เนาะ หัก มีเหล็กดามขึ้นได้บ่าเวียดเอ้ยนี่ฮะ
นี่ไง
มันนี่นะอันนี้ก็ยึดแบบ ว่าให้มันแน่นเขาสิแล้วเนี่ย โอ้บ่แล้วก็เททานครับทับอีกบ่นี่
แม่น
โอ้แสดงว่า ยังอันนี้อยู่ได้พี่น้องเนาะ เนาะจังใดกะทางบ่าวต้าเองกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเตียงแล้วก็พุ่นติดรถหึนหึนหึนอยู่อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย สากแบตโทรศัพท์เป่า เปิดแอร์เป่าโทรศัพท์ไปนำคั่วบ่ได้โทรศัพท์กะ
ใกล้แล้วบ่
คือ ฮะ
ใกล้แล้วบ่
ใกล้สิตายแล้วโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> มันร้อนเนาะ แต่ก็บ่ติมัน ติดหลายบ่ยันกาวเพิ่นย่วยใช้เล่นกล้องFC เพิ่นก็ว่า บ่เป็นหยังบ่ต้าซั่นเอากาว ติดเอา ติดอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ตายตื่มบ่
พอมันร้อนๆอีกมันก็ย่วยอีกได้กาวนะจักได้กาวกาสร้างเนาะ กาวกาสร้างบัดจักว่าสิ
เปื่อยไหม้เบิดจ้ะ
มันร้อนได้นั่นน่ะ
เออ
ว้ายเนาะพอดีเสียโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเครื่องเดียวซับ
เป็นหยัง อาทิตย์แล้วต้องคอยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
ของไอ้หนุ่มแล้วบ่เวีย
ของแท้
<laughs> สมาร์ทโฟน แม่นอยู่บ่
ยูนิเทล
โนเกียโนเมียยูดีเทล้
โอ ยปลดล็อกปลดหยังอยู่ไสนี่บ่แม่นว่านี่ดอก
ฮะ
ตั้งแต่เป็นผู้บ่าวก็บ่ แบบว่าซื้อโทรศัพท์ปักอะไรก็แม่นจีนแดงตอนนั้นน่ะ รุ่นนี้บ่ได้ซื้อรุ่นนี้นะ
ยังบ่ทันได้ออกรุ่นนี้
ฮะ
บ่ทันได้ออกช่วงน่ะ
แม่น
เจ้าอยากได้อันช็อตหน้าบ่
เฮ็ดอะไร
บอกให้อ้ายสร้างแล้วตกอะนะ
โว้ยเนาะบ่ได้เด้เนาะเมื่อเมียเราเห็นยักเขียวยักเขียวบ่ได้เด้นี่
เราอยู่ไปแบนฮอนอยู่หน้าเวทีอีกแล้วเนาะ
เออ ผู้หรือว่าเฮ็ดให้ไอ้หนุ่มผู้อันของแข้งของขาล้มผู้
เอาบ่
ใครกลัวอันตกอันห่างมาอีก <laughs> ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ หืม
เอาบ่เอาบ่นู่นละ
เอาแม่สิจ้างเอ็มมันขวดนึงไป
โอ้ยบ่คุ้มค่า เดี๋ยวมีการ
<laughs> อุ้มค่ะ
ยิบมีการหยัง
เนาะคายิบบ่ นี่กะเว้าหยอกกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะเว้าแบบสดๆนะนี่แหละอันนี้แหละคือเพิ่นว่าแบบบ่ได้ตัดต่อแล้วก็บ่ได้เตรียมการอหย่างที่ได้บอกกันโลด
แล้วมึงอย่าเหยียบของกูแม่มันสิแตกหัน โอ้ยบักกัน
พอได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่สรุปแล้วนี่ก็สิเอาให้มันแล้วแล้วบ่อ้ายนี่
ก็บ่ให้มันหมดปูนให้มัน
โอ
หมดปูนเดี๋ยวนี้ก็พักมันบ่ยังบ่ได้พักนี่พักอีดอกวันดำ5
้
นาทีดำใดนี่ หมดปูนตัวนี้จะพักเลยพักยาวเลยบัดนี้
เนาะ แต่บุญชินกินท่านก็บ่ลิ้นนะโมเพิ่นกะพี่บ่เวียเจ้ามาพี่ฮะ
อ้าว
นี่ นะ
มือกล้องเขามันเต็งอยู่แล้วเนาะ
เป็นน้องเมฆบ่ได้เจ้า
มันเหลือบ่ได้
เหลื่อมบ่ เออเอาเนาะ
มันตรงมาข้างนี้แต่เฮาผัดแดดบัดนี้เนาะ
ใครแน่ติ คือทางอ้ายแล้วก็เข้ามากินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเมื่อ
โดย
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านต่อว่าแดดได้พี่น้องเนาะ แดด พากันกินข้าวแล้วบ่ซะได้สังกิต
แล้ว
อันนั้น ทอดไตไก่
ทอดแต่ไก่ เออ อ้ายเนาะ ทอดแต่ไก่เพิ่นว่า เบิดบ่300นี่เนาะ
ยันบ่อยู่เด้อ
ยัง
ยันบ่พอใช่ไหมจ๊ะ
พอซ้ำนี่แล้วบ่
ยันบ่อยู่เด้อ300
อันนี้น่ะสิขั้นบ่บ่ล่ะหรือว่าแบบใด
บ่
อ๋อ
คันมันน้อยโพด
มีแต่เฮ็ดแบบว่าก่ออ่างขึ้นไปเลยเนาะ
แม่น
ก่ออ่างไปเลย
ก็อ่าง นั้น
เผาย่านเมียคลอดลูกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเลยเร่งก่อนเพิ่นว่า เร่ง ให้มันแล้ว เนาะเอ้ามีแต่ว่าจังไดเจ้า นี่ก็ทำเจ้าสิย่างๆไปรถอยู่บ่ ฮะ
ไปอยู่
ฉันสิไปแล้วเอาเอ็มมาให้เพิ่นนี่เด้อ
เนาะ โดย
ตัวเพิ่นบ่ได้เด้อเพิ่นพอลูกอ่อนเด้อบาเวน
เฮ้ยพอรู้ก่อน
นี่บ่ลูกอ่อน
บาปเลยได้
อยู่ในท้อง
<laughs>
ชาวต้าแล้วนั่งเบิ่งอยู่
โดยโดยโดยเอ้า
ชาวต้ากินได้บ่น้ำมะพร้าว ได้อยู่เนาะเอามาเพื่อชาวต้าเพิ่น
M3 เนาะ M
M3 น้ำมะพร้าวหนึ่ง
เอา MX เด้อ
โดย
MX
MX
โซเชียนปลายผู้ชูน้ำบ่ไหวเลยนะ <laughs> เนาะ แล้วใครแน่แต่ว่าเราก็ออกไอเดียมามุงหลังคาพี่น้องเอ้ย
แต่มันชี้ไปนะเรา
แม่น แล้วจะอ้ายอันเตียงเราเข้ามาที่นี่บอกข้าวดียังบ่นี่เนาะ
มีข่าวดีอยู่
มีอยู่
เพิ่นและ เพิ่นไปข่าวดีนำเพิ่นผู้นั้น
เอาแล้วฉัน
ผู้พุ่ง
เนาะข่าวดีนะแม่ปุ้งผมว่า ไปจะพอเบียดเนาะเจ้าพ่อไปเอา ร้อยมาซะ
เพิ่นให้ทอยเงิน
ฮะ
ไปทอยเงินข่าวดีไปได้สิให้แสนหนึ่งเพิ่นว่ามันบ่ถึงจะคนบ่เคยเห็น
โอ
โอ้
ทายเงินยังอ่ะนะ
้
หึ
ทายเงินยังอ่ะนะ
ทอยเงินดอลลาร์บัดนี้เพิ่นว่าเงินดอลลาร์
โอ
เอาเงินดอลลาร์มาอ้าง
้
แม่น
โย
แล้วก็ร้อยหนึงเท่าไหร่เพิ่นว่า
โอ้
บ่ถึงจะคน
ไม่ไปซื้อกันเนาะบ่เคยเห็นมัน
แต่ขนาดบาวต้ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาดูอยู่กับเลทบ่คงที่ลีเด้อพี่น้องเนาะเรื่องเงินดอนนี่ เพราะว่าเงินดอนเงินบาทพี่น้องหลังมือนี่เงินบาทนี่ได้658,000บางมือนี่650,000ถ้วนเลยบางมือนี่654,000กีบ55,000กีบ
เป็นบางมื้อ
ขึ้นลงแม่น คือเงินดอนคือกัน บางมือก็ไล่100แบบว่า2 ล้านเนาะบ่เวียดเนาะ2 ล้าน 2สินะ
แม่
100 2 ล้าน 2บางมือก็ขึ้นก็หันหน่อยนึงสินะพี่น้องเนาะ ยับขึ้นยับลงพี่น้องเอ้ยบ่คงที่เลย มาจ้ะบ่เวียดขอบใจหลายๆเข้าไปหาแม่ปุ้งเพิ่นก่อนเด้อคือได้ยินว่าข่าวดีสิดอก
โดยโดย อ๋อ
อย่าลืมเอ็มเพิ่นเด้อ โธ่ พอดีแม่อีบ่เนาะบ่เวียดเจ้าลอกเอาประตูนี่มาจับใส่มันอยู่จักว่าคักจัก นี่นะนี่ประตูน้ำเพื่อนค่อยมุนอมหยอบอยู่ก่อนนี่บางทีอยากชื่อเปลี่ยนใหม่นะ
นักอยู่บ่
เบาๆนึงดอกนี่ฮะ
แม่นบ่
แต่ว่าเจ้าจะของขาล่มด้วยแต่นี้ ยันมันหักยันแตก เฮ็ดบ่ เอาสิไปใช้นั่น
เมื่อแล้วผมว่าอันเมื่อใช้เฮือน
บนโมเมนข่อยเว้าให้มันลงพี่เพื่อนอยู่เพื่อนข่อยแต่มันเพชื่อแต่ว่าข่อยชื่อไปเมื่อใช้
เออเนี่ยนั่นบ่
พี่มาจับใช้เบิ่งพี่แต่ว่ามันแน่นมันจะมันเป๊ะคักเลยสิ ชื่อสิดอกแต่อยากถามอ้ายเพิ่นอยู่เนาะชื่อใช่คักแท้ เฮ้บ
เฮ้ยนุ่ม
ป้าทุจำเฮ็ดเอานี่ เป๊ะเลยนี่ป้าช่องหาก็บ่เฮ็ด
ใช้ชองกันได้นะ
นั่นเฮ็ดหยังนั่น บ่เห็นเลยล่ะ เนาะ
ฮัลโหลชุดแล้วบ่
<laughs> พาห้องน้ำตาริงขี่จิงโจ้ฮะ
เค เค
โอ้ยตาไดโน อะนะโอ้ยเนาะ
โอ้คัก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 
ไอ้นุ่มหู้ว่าราคาเนี่ย คักได้เนาะเวียนเนาะ
ราคานะ
เบาดี โอ้ยถามเบาแสนก่อนมือ ป้านี่ดิ นี่นะ สาม แม่นบ่อันนี้บ่เวีย แม่นบ่นี่500บ่หรือว่า5,000บ่ โพดโพแท้
5,036 บาท
ป้าโทพี่น้องเนาะ5,036 บาท กูเนาะ
อันนั้นเนาะ
คือจะได้กลับมาใส่สังกะสีคือเก่าแล้วจ้ะ ห้องน้ำเพื่อนค่อย
ธรรมดาแล้วก็มันระดับ
ยกคันว่าราคานี่นะ
เอาน่ะติดเคลออยู่
แม่นบ่
นี่ จักสิแม่นราคาจริงหรือว่าติดชื่อแล้วหรือว่าเป็นหยัง
ก็3 ล้านแหละเนาะบ่ฮอดดอก
นี่นะไอ้นุ่มจะว่าแม่นบ่ซะ
บ่แล้วก็แม่นลีเลย
เนาะ
แม่นลีเล่น นี่สติ๊กเกอร์เขาติดให้
ดูว่า
หรือว่าหยังเพิ่นชักอย่างบ่
กันว่า 500,000บ่
บ่แม่นดอกเบอร์มันเลยตัวน่ะ
เออเบิร์นบ่
หรือว่า 500,000 บ่ซะ
มันสิบอกสิเบอร์
เนาะแต่ก็ติดป้ายราคานี่เดี๋ยวนี้
ราคา
แม่น
บ่แม่นดอกราคามันต้องใช้ทางหน้าพี่
เอาหรือว่าลงกันบ่บ่แล้วมาแล้วถามไอ้เตียงแล้วบ่ เฮ้ยสิลงเงินกันบ่ สิลงแบบใด
ลูกอิ่มด้วยก็ได้ปะ
เนาะ
เจ้า
ลงเรื่องนี้บ่
ลงเรื่องนี่นะแบบว่า
ราคามันนะ
ข่อยว่าราคาหรือว่าเฮ้ยข่อยว่าบ่แม่นสินะแล้วบัดไอ้เตียงมาแล้วฝากให้ไอ้นุ่มหรือว่าทั้งไอ้ช่าง
บ่แม่นดอกข่อย
บ่แม่น
บ่แม่น 100%คันระดับ5,000บ่แม่นดอก
ลงรถลงกันรถ
บ่แม่นเนาะ
ข่อยก็ว่าบ่แม่นกันนะเพียงเพลงโรคดีแท้
เดี๋ยว
ข่อยบ่กล้าอันเข้าไปขี่ใช่ดอก
เนาะ
เพลงปานนี่
มันบ่แม่นดอกบ่ฮอดดอก
เว้ย
อ๋อโธ่เอาใช่เนาะ
ไป ก่อนเอาขึ้นไว้รถไว้ล่างพุ่นแหละ
เอาข่อยก็บ่ได้ชื่อได้บ่เวียข่อยบ่ได้กล้าได้ ข่อยบ่กล้า5,000
สิขายให้ต่ออยู่ 5,000
เอาอยู่บ่
จำ5,000สิขายไว้เนาะ บ่เอาบ่เอา
บ่หยอกสิดอก
บ่เอาบ่
บ่เอาพอแล้ว เนาะ
อันเรา
บ่มัน
2,000นี่คืออยู่
เราต้องเอาไว้ในต้องมีในกล่องนะ
บ่พื้น
อ๋อ
ในกล่องมันน่ะ
มันต้องมีกล่องเล่นๆกล่อง
บ่แบบว่าเห็นป้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งอยู่ห่ะ
พันนี่นะ
มีคนหลานที่ไอ้หนุ่มตัวนี้
บ่
นี่กับน้ำกองมันนี่แล้ว
กองตัวนั้นพุ่น
เสาเดียวกันนะนี่นะ
เช้าเดียวกันก็แม่นนั่นแหละ
นี่บ่นี่บ่
ตัวนี้จะ
เสาก็ราคาหนึ่งไหนใบก็ราคาหนึ่งไหน
เสียง เด้ เด้
นี่เด้นี่นะบ่เวียด
ไป
เลข2ได้นี่จะว่า2 ล้านปลายจัก
บ่พี่มันมีเลขมันหักมันเขียน
200,000
โอ้ย200,000ว่าอะไรก็บ่แม่นดอก
เนี่ยตัวนี้กล่องมัน
2 ล้านเนาะแต่ก็กี่แต่ยังเฮียอีกแล้ว4,000 บาท
เนาะ
4,000 กว่าบาท
บ่แบบ
ไปเบิ่ง
ไปชูไปชู
มือนั่นก็ซื้ออยู่นะพี่น้องนะแต่บ่ได้ถามบ่แซน บ่แซนเป็นคนซื้อ ป้าสม5,000นาลีนี่ปู้ยบางนาวหัวลุกพี่น้อง เอาบาทไอ้หนุ่มหาแล้ว
ใช้ไปหมดละเครื่องเอาไปละ บ่เห็นซ้ำเลย
นี่เด้เพื่องนี่ แม่นบ่ ปืนก็ใช่บ่เวียด
เนี่ยๆๆพ่น
แม่นบ่ราคาบ่
ขาวๆอันไหนเห็นว่า
กับ
มีกับมันลืมเลยเด้
บานประตู
เนาะ
ไม่บ่มีราคาเจ้าเพิ่นให้ซื้อ
นี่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 
ใจ
เท่าไหร่นะ
หรือว่า เด้
นางยังอ่ะนะ
นางยำ
บ่
นางยำ นางยำหก <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยโซเล่กันเรื่องนี้ เนาะ ผ่านถ้าถามอ้ายเพิ่นเด้อ สาวต้าเพิ่นว่า บ่ฮู้ก็บ่ยอมมาถามใช่แกงค้อนกายม่วง เนาะโอ้ยสบายดีสาวต้า
สบายดี
จังไดฮู้อยู่บ่ราคานั่นพากันเถียงกันสนั่นอยู่น่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ครับ ซุมน้องเองก็ซื้อบ้านซื้อนี่ได้บ่าวเศษเป็นคนซื้อไปแก้ให้เพิ่นอยู่โรงเฮือนน้องน้ำใส
โดย
นะบ่ลืมสร้างถาบ อ่ะเนาะนี่ไม่ก่อน เนาะมาหาแม่ปุ้งแล้วก็สิเว้าเรื่องแม่ปุ้งอีกพี่น้อง
โดย
คืนนี้ก็เจ็บท้องไปรับไปนอนเนี่ยว่าโอ
อื้
ยเนาะ
ม มันใกล้แล้วเจ็บ
มันเป็นแบบใดบ่แบบว่าเป็น แบบคิด จักอะไรนะแบบว่ามันเจ็บเลยคือบ่ออกโลดอะนะ
บ่แบบบางคนในบ้านก็เจ็บคือกันหักก็หดดนได้อ้าย
แบบจนชวนเมียว่าไปนะไปห้องหมอแล้วให้เพิ่นซักยาชวนเบ่งชวนหยัง แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเว้าออกได้พี่น้องเนาะก็เจ็บอีหลีได้กลางคืนมาน่ะช่วงแบบ ตอนดึกๆมาเลยแบบว่านอนก็บ่ได้บัดท้องแข็งแบบเข่งแล้วก็เจ็บหน่วงๆเลยนะ ว่า
ผู้ในบ้านก็หึงเจ็บ
เฮิงบ่
หึงบางคนก็สองมื้อ มื้อปลาย
เนาะเพราะว่ากะบะผู้ไปรับไปนอนเด้บัดนี้
แม่นมันเจ็บหลาย
ผู้เป็นผัวนี่ก็ห่วยพอ สลบตึงแล้วก็บ่จักว่าเมียเจ็บบ่เจ็บจัง รับตึงแล้ว อ้ายบ่แล้วก็ ใช้ระบาดในโทรศัพท์เครื่องหนึงป้าไปใช้เลยบ่แม่นตากแดดเมียงแถวนั้นบ่ เนาะเอ้าได้จังไปเอาพี่น้องเอ้ยยันว่าตากแดดอยู่แถวตอไม้ผู้บ่แห้งแล้วไปอัพคลิป ก็เป็นจังได๋ฉันคือได้ยินว่าบ่เตียงว่ามาบอกข่าวดีฉันบ่ได้ว่าเว้าแซวกันซื่อบ่
โอ้ยเพิ่นมามอบเงินให้
เงินหยัง
เงินดอลลาร์
เอาใจช่างว่าแท้
<laughs> 100 ดอลน้องก็แบบ
บ่โธ่
ว่าหาก็เคยเห็นหาก็เคยได้นะโดย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ ใช้ก่อนนะเบิ่งก่อนนะใช้สัตว์ใบมันเป็นบ่ได้ ป้าพี่น้องเนาะ
นี่น้องก็หาก็สิ้เห็นนี่แหละอ้ายเอ้ย
อุ ย ห้ามเก่าได้เงินนี่นะ ห้ามแว่งได้เพิ่นบ่ให้มันขาด
แม่ โดย
ช้ำขาดช้ำหยังแล้วแม่นแบบ เพิ่นก็เอาแต่ว่าราคามันตก
โดย
เจ้าใส่ถุงยางไว้เด้อ
โดย
แต่ว่ามันเก่ามันย่อมันเปื้อนนี่สมมุติว่า100ได้อยู่2 ล้าน 2นี่สิได้แต่ประมาณล้าน 7ล้าน 8สินะ
โดย
มันเก่ามันแบกมันขาดนะ ลุบตัวนี้ แต่การยังใหม่อยู่นะแข็งโขอยู่จ้า
โดย เพิ่นหาก็มาให้
บ่ต้าก็บ่ได้เคยได้อันแบบซี่นะแบบว่า
บ่เคยเห็นบ่เคยได้ใช้
จะว่าด้ามอันว่า10จะว่าด้าม10ดอลด้าม2ดอลสินะ2ดอลนี่เคยแล้วเคยรับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่แจกจ่ายกับทีมงานเป็นขวัญธงพี่น้องเอ้ย แต่100ดอลนี่ปะโทเนาะ คือว่าแล้วจันเนาะสิเฮง อันนี้ลูกบ่จักเบิ่งตัวเลขมันก่อนนะซั่นเนาะป้ามื้อนี้เราได้มือเฮงนะมาเบิ่งอยู่สาตา มาเบิ่งดูหั่น เนาะ มือเฮงมันได้บ่อันจับพึ่งเบิ่งจับพึ่งเบิ่งเบิ่งหั่นไส ปิ้นหัวจับดีเนาะ เบิ่งสิอ่านนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่อ่านดอกเนาะน้อยๆอันทาง YouTube เพิ่นสิให้อีก เนาะ สาวต้าเพิ่นว่าบ่เคยได้ก็ได้ โธ่ ก็ฮู้อยู่บ่ราคามันเท่าใดอ้ายเพิ่นบอกอยู่บ่บัด
ยินอ้ายเพิ่นว่าประมาณอยู่2 ล้านปลายเพิ่นว่า
แม่นๆเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่ามันสิเท่าใดมื้อนี้อะนะแต่ว่าก่อนๆนี่ประมาณ2
โดย
ล้าน 2หรือว่า2บางมื้อก็2,230,000กว่าพันนี่แหละ
โดย
มันก็ขึ้นๆลงๆนะ แต่ว่าสิกล้าแตกอยู่บ่นี่ หึสิแตกอยู่บ่
ยาเออ
ยังอยู่
คันอันนั้นก็สิแตกไวอ้าย
เนาะเพราะว่า
แบบย้านเราก็ย้านมันเก่าเด้เราก็
แม่นได้เงินดอนนี่บ่แม่นเว้าได้เอื้อยแบบว่า เอิ้นน้องเอิ้นน้องซะก่อนเนาะ
เออๆก็ได้
แบบว่าเราต้องเก็บใส่ ถุงยางไว้ พอแบบมันแหว่งบ่มันขาดบ่มันซอดบ่นี่เคยได้เคยมีผู้ใหญ่แบบว่ามีทางเพิ่นมาแล้วเพิ่นเอาให้อยู่ซี้นะแล้วไปแตกไปหยังนี่ก็อยาก จะมันขาดมันหยังนี่ก็อยากลุบอยู่
โดย
แต่ว่าถามว่าเพิ่นเอาบ่เอาคือเก่า
โดย
คือเก่า เนาะเอาโชคดีแล้วซั่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นควันธงพี่น้อง
โดย
แต่ว่าคืออันบุญได้จะบ่ได้ลงไปนำหมู่บ่
มื้อเช้านี่เมื่อน้ำน้องโมแต่บ่ได้ลงฮอดวัดน้ำเพิ่นอยู่ท่าเพิ่นแต่เฮือน
ถือว่าจัดใหญ่ขนาดเนาะเห็นรถเที่ยววุ่นวันวันเดียว
โอ้ยรถโอ้ยบักหลายๆนึง
จนบ่มีบ่ลงเนาะระบงเนาะ
ผู้ลบเมื่อนั่นก็มีอ่ะ
ปอ โธ่
น้ำมะพร้าวแล้วก็เขาสร้าง
มาหยังบัดนี้เลเด้อเลเด้อ ครบอยู่บ่พี่น้ำมะพร้าวออกมาชาต้าพี่เนาะโดยสบายดี
สบายดีเนาะ
ตัวนี้เอาไปให้อ้ายเพิ่นบอกเพิ่นเด้อบ่ต้าบ่ได้ติดหนี้เด้อ
ตาไปติดนี่เนาะคอยบอกแล้วในคลิปเนาะสบายดีเด้อทางสาวต้าเนาะ
โอเค โด
โดย
ย
สบาย
สบายดี
อันนี้เย็นๆเลยได้อันนี้เนาะแช่ใส่กล่องโฟมมา
โดยขอบใจเด้อ โดย
ก็บ่ได้ว่าแบบ อันนี้ดอกคือบ่ต้าเว้าอะไรแบบว่าซื้อใส่โฟมไว้นะเทื่อเล็กเทื่อน้อยแบบว่าพ่อคนนำบนทางบ่หรือว่าแบบ
โดย
พ่อทางเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่นะแบบเย็นๆโลดแต่ว่าซื้อจากตู้แช่แล้วบัดเพื่อมาฮอดบัด ฮอดแล้วสินะ
แม่
นี่ถือกล่องโฟมมาเลย แต่จัง คือเว้าแหละเนาะทางห้องน้ำนี่ก็เร่งมือยันคลอดลูกก่อน เพราะว่าถ้าคลอดลูกคลอดหยังบัดจังน้อยบัดสิ ลำบากเนาะสิยากอะนะสิยากในการเฮ็ดพี่น้องเอ้ยทางเขาอ้ายแล้วก็เร่งมือให้อยู่
โดย
แต่ว่าค่าสร้างนี่ไอ้หนุ่มบ่ได้เอาแม่นบ่
บ่
โอ
เพิ่นช่วยซื่อ
้
เฮ็ดช่วยเพิ่นน่ะจับบายช่วยเพิ่น
ค่า ยันว่าหารกันนี่บ่ได้หารเนาะ
บ่
ช่วยกันจับบายไปซื่อ
จับบายช่วยเพิ่น
โดยเอาซะเนาะพี่น้องเนาะถือว่าก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ได้เนาะก็ แวะถามไทยเบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่สาวต้าโชคดีได้เงินดอลลาร์ ดอลลาร์สหรัฐเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าออกเสียงถูกอยู่บ่ล่ะบัดนี้ โอ้โธ่เกิดมาเคยได้เคยจับเคยบายเนาะ
โดย
หรือว่าเคยบายเรื่อยอยู่บ่
บ่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ของบ่ต้านี่มีอยู่2ดอลพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นให้เป็นขวัญธง
โดย
โดยเอาสบายดีสาวต้าเนาะ
โดยสบายดี
โดยกินเด้อจังหน่อยมันน่ะฮ้อนก็ได้หั่น
โดย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ใช้เติมแล้วบ่ทางนั้นเติมแล้วบ่ เติมแล้วบ่วะ
เพิ่นว่าขอซ้ำก่อนเพิ่นว่า
ฮะ ซ้ำก่อน เอาเฝ้าซ้ำแหละเฝ้าซ้ำแหละก็เฝ้าเติมเลยเนาะ
ซ้ำจังเติมเหรอ
เอาโอเคพี่น้องเนาะทางบอต้าเองก็ คือสิได้ขอโตจบคลิปก่อนเด้อเนาะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย